อิควโย 104,000แสงศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับ ulti ไปสึนามิ มหาสมุทรในตำนาน สึนามิ ป้าบ 403,000 The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire ที่สำคัญคือรับเติมเงิน 7 บาทในราคาถูกมากๆ สะดวกรวดเร็วไม่มี refund แน่นอน เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับผมจะพูด7บาทและติดปากเดี๋ยวเน็ตมาโบเขาเตะหน้าเอาแล้วต้องพูด7บาปพูดให้ถูกจานหมีอย่าบูลลี่นะฮะโอเค วันนี้เนี่ยผมก็จะมาลง PP โดยใช้ตัวนี้เลยแองเจลมอนนะครับไม่ใช่ทุยนะฮะ <laughs> ก็เป็นทรามิเอลเดี๋ยวเราไปลง PP สามัญกันทุกคนวันนี้ก็ห่างหายกับ7บาปไปสักพักหนึ่งเพราะว่าไม่ค่อยมีคอนเทนต์เท่าไหร่นะก็จะเล่นตอนมีคอนเทนต์ซึ่งเร็วๆนี้จะมีคอนเทนต์ของสลามด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็ไปเปิดกาชาไม่รู้เหมือนกันว่าเพชรพอหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้าในเซิร์ฟเกาหลีมานานแล้วเนื่องจากว่าผมล้างเครื่องไปแล้วผมก็ไม่ได้ลงเกมใหม่ไงมันนานนะครับไม่เป็นไรค่อยไปว่ากันเผลอๆอาจจะมาเปิดตอนเซิร์ฟเอเชียก็ได้แต่ว่าคนไหนที่ มีเพชรเยอะๆเนี่ยก็ซิปมาหาผมหลังไมค์ก็ได้นะบอกว่าจานมาเปิดให้ผมหน่อยอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับจะได้ดูด้วยว่าตู้ของเซิร์ฟญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยของสลามเนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่ะมา ไปลง PP กันทุกคน อ่ะนี่เลยนะครับทีมที่ผมใช้ในวันนี้ก็คือทีมนี้เลยนะเป็นทีมของเมอร์ลินโลลิของเรานั่นเองนะครับไม่ได้ใช้มานานมากแล้วนะทีมนี้ แล้วก็นี่ เอฟเฟกของแองเจลมอนเนี่ยก็คือนี่เลยดูจาก passive เอกลักษณ์ของตัวมันซะก่อนนะ ทั้งเอกลักษณ์ปกติแล้วก็ตัวของ passive พรเนี่ยคือมันจะ combo กันเองนะครับ2 passive นี้ passive ของมันจริงๆก็คือเมื่อมันฟื้นฟูด้วย passive ของพรของตัวมันเองจะเพิ่ม stack ให้กับพวกพ้องในทีม 6% จำกัด5 stack นะก็ถือว่าเยอะแล้วแหละ 30% นี่คือเยอะมากอยู่นะ แล้วก็นี่เลย passive พรของตัวมันเนี่ยเมื่อถูกโจมตีใน turn ของศัตรูนะ จะฟื้นคืนเลือดให้กับตัวเอง 30% ของ damage ที่ได้รับนะครับแล้วก็หากได้รับ damage จากตัวตัวเดียวกันเนี่ย2ครั้งขึ้นไปจะระงับหรือว่าจะใบ้เอฟเฟกต์ของอีกฝ่ายของตัวนั้นที่โจมตีมารวมถึงท่าไม้ตายด้วย2 turn ด้วยกัน คือเป็นอะไรที่โกงมากนะฮะแถม buff ก็ดีนะ buff เนี้ยเพิ่ม damage ให้กับทั้งทีมเลยนะครับแล้วก็จะมอบ buff ลด damage ที่ได้รับลงของฝ่ายตรงข้าม 5% 1 turn นะฮะที่ขั้นแรกอันนี้คือซ้อนทับกันได้5ครั้ง ก็เป็นตัว support ที่เก่งอีกตัวหนึ่งนะของสายนางฟ้านะแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ PP โหดมากนะฮะใช้คู่กับเมอริโลลีเนี่ยคือโหดมากเลยแถมเรายังมีมาร์กาเร็ตอีกด้วยมาร์กาเร็ตตัวนี้ก็คือเอาไว้เป็นตัวล้าง debuff แล้วก็เป็นตัว buff damage ให้กับทีมได้นะพร้อมกับเป็นตัวเพิ่มป้องกันให้กับทีมด้วยนะตัวนี้เราไปลงให้ดูกันตาแรกนะครับ ไปดูกันฮะ มา นี่คือตาแรกนะจานหมี โอเคเจอกับทีมของคิงแล้วก็เคียว พลังอยู่ที่ 180,000 เลยนะฮะ มา ซึ่งในตาแรกเนี่ยเราก็ขอ buff ที่ทราเมลก่อนเลยนะแล้วก็ใบไปใบดูดเลือดนะหรือว่าใบพวกฮิวทั้งหลายนะครับพร้อมกับ ตัวของเมอร์ลินเนี่ยบาลิสต้าไปเลยแล้วกัน มา คว้ามาก่อนแสงศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็
これはどうだ。
ไปหมุน spin พร้อมกับบาลิสต้าตีไปที่หน้าของคิงหน่อยแล้วกันอีกฝ่ายก็เกือบตายเลยนะ
怖い。
ไอเคียวเนี่ยคือเราไม่สนใจอยู่แล้วเพราะว่าเรามีมาร์กาเร็ตนะเราก็ล้าง debuff ได้นะอ่ะเขาก็รวมการ์ดที่โกเทอร์พร้อมกับเล่นขั้นการ์ดมา แล้วก็ใช้เคียวนะปาดมาเลยในเมื่อตัวของทราเมลโดน damage เนี่ยเราก็จะเพิ่มในส่วนของ passive ด้วย ใช้มาร์กาเร็ตนะครับล้าง debuff ไปพร้อมกับนี่เลย ใช้ทราเมลต่อนะแล้วก็ตีไปที่คิง ลมหายใจแห่งพรไปก่อนล้าง debuff แล้วก็เพิ่ม damage ด้วย อีกครั้งหนึ่งนี่คือไม่ซ้อนทับกันนะ2ตัวนี้แล้วก็บาลิสต้า 52,000 นี่คือขั้นแรกนะ ข้อดีของไอ้2ตัวนี้คือมันไม่ซ้อนทับกันไงต่างคนต่างเพิ่ม damage ทั้งคู่
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
มาโกเทอร์ ulti มา ลดเกรด ulti มาเลยเราไม่แคร์อยู่แล้วนะฮะก็ลดมาเล่นขั้นหมู่อีกครั้งหนึ่งด้วยโอ้โหขั้น3เต็มมือ พร้อมกับ ulti มาเลย Justify ulti เต็มหรือเปล่าแรงเหมือนกันนะเนี่ยโกเทอร์เนี่ย มาเอาวะ เอาวะเมอร์ลินตายวะมา อย่างนี้มันก็น่าสนุกหน่อยสิแต่ว่าเราไม่ใช่ว่า damage เราไม่ใช่มีแค่เมอร์ลินอย่างเดียวไง เรายังมีไอ้สองคู่หูดูโออยู่นะฮะเดี๋ยวขอนี่ก่อนแล้วกันอ่ะล้าง debuff มาแล้วก็ buff ต่อพร้อมกับ นี่เลย ทราเมล กด skill ไป พร้อมกับแสงศักดิ์สิทธิ์เพิ่มโจมตีแล้วก็ตีไป อีควายโย 140,000เรียบร้อยไอเคียวเกือบตายแล้วดูการ์ดในมือนี่คือ top form จัดๆเดสเพียสบอกว่าขอเป็น damage เองจานถ้าจานชนะง่ายมันก็ไม่ใช่จานหมีเด็ ก็ได้ดิครับไม่ชนะง่ายก็ได้เดสเพียสถ้าจะทำอย่างนั้นน่ะนะ น่าจะตายไปนะเดสเพียสเนี่ย รู้สึกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลยนะตีไป พร้อมกับมาร์กาเร็ตแล้วก็เดสเพียสต่อยหน่อยดิเข้าไหมเรา ตีไปมันไม่เข้าไงจาน ดาบศักดิ์สิทธิ์ไม่สนป้องกันด้วยก็ตายไปดิครับเคียวน่ะแล้วก็เดสเพียส เฮ้อ 26,000 มายังไง อีกฝ่ายนี่คือแพ้แล้วนะฮะ เซลดิสก็บั่นทอนจิตใจมา ตีมาที่มาร์กาเร็ตเลยเซลดิส ยังไม่ตายหรอกนะยังไม่ตายหรอกนะ ผมว่าผมต้องปิดฉากเขาแล้วล่ะนะขอ
Okay.
buff 2 buff ไปก่อน turn หน้าเนี่ยรู้เรื่องเลย น่าจะไม่รอดนะ turn หน้าอ่ะไป โอเคฮึบแล้วก็ล้าง debuff มา แสงศักดิ์สิทธิ์ พร้อมกับดาบศักดิ์สิทธิ์
スティグマを勝利へ導く。
ไปเลยปาดไปเลย ผมว่าตอนนี้คือ stack ของทั้งทีมเนี่ยเพิ่มเยอะแล้วจากไอตัวทราเมล เดี๋ยวเราไปดู stack กันก่อนนะก่อนจะปิดฉากอีกฝ่ายขอดู stack นิดนึง โอเคก็บั่นทอนจิตใจมาเก่งแต่ว่าเขาก็ไม่ตีตัวของทราเมลนะเพราะว่าก็รู้อยู่แหละว่าไอ้ทราเมลเนี่ยยิ่งโดนตียิ่งเก่ง ไหนดู stack ของมาร์กาเร็ตหน่อยสิ มันขนาดไหนกันเชียวแล้วโอ้โห เพิ่มเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย 6,000 เลยนะโจมตีก็ GG แล้วแหละตานี้นะลาก่อน อ่ะ ล้าง debuff มา แล้วก็ แสงศักดิ์สิทธิ์ขั้น2เพิ่มโจมตีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไป เปิดฉากทักทายหน่อยสิเปิด warp ในตำนานมาร์กาเลโตตีไป นี่ไงแล้ว200,000 200,000นะฮะโคตรแรง ไอโกเทอร์ก็น่าจะอาการไม่ค่อยดีแล้วแหละดูทรง โอเค yo what's up มา yo what's up มีแต่ตีหมู่ก็ GG สิครับอย่างนี้ไหนดูใต้ของมาเลตอีกทีหนึ่งสิ 19,000 ตี 19,000โคตรเบิ่ม มาลาก่อน ราเมล ulti ไปเลยนี่ไงสึนามิ
一掃してあげる。
ไอ้โอ้โห 340,000นี่คือตีหมู่นะอย่าลืมว่า ulti ของทราเมลคือตีหมู่นะฮะ โอ้โห โคตรแรง โคตรแรงเบิ่ม ตาที่2ในตำนานนะจานนะ มาดิครับบอกเลยว่า damage เราไม่ใช่แค่มีแค่เมอร์ลินตัวเดียว ทั้งทีมคือ damage โอเคเจอกับทีมคิงอีกแล้ว มาเจอทีมคิงอีกแล้ว อย่างนี้มันยังชอบเลยเจอทีมคิงเนี่ยเราก็เปิด buff ของทราเมลไปก่อนแล้วก็เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเลยนะฮะ ใช้เมอร์ลินนะแล้วก็บาลิสต้าแต่ที่จริงคือบาลิสต้ายัดไปเลยก็ได้นะแต่เรา play safe อ่ะแสงศักดิ์สิทธิ์ พร้อมกับพายุหมุน แล้วก็บาลิส ต้าโอ้โห critical ไอคิงเกือบตายนะ มาต่อให้คิงเปิดโล่เราก็ยังมีมาร์กาเร็ตอยู่นะคอยสลายโล่ได้อยู่นะ แล้วก็ buff ด้วยอย่าลืมเพราะว่าอีกฝ่ายเขามีเคียวไงเลื่อนขั้นให้กับโกเทอร์มา
行こう、シャッティフォル。
อีโก้โอ้โหอีโก้ขั้น2ว่ะ อีโก้ขั้น2ว่ะก็แรงเหมือนกันนะอีโก้ขั้น2เนี่ย ปาดมาปาดมา แต่ว่าเขาฟื้นคืนเลือดไม่ได้นะเราก็ใช้ buff ของมาร์กาเร็ตไปก่อนแล้วก็นี่เลย ใช้มาร์กาเร็ตนะพร้อมกับทราเมล ลงมาแจ้งพรมาตีหมู่ไป สลายโล่หน่อยแล้วกันนะแล้วก็ทราเมล อีควยโย <laughs> ก็คือเอาแล้วนะนี่ไงตาย เรียบร้อย คิงตาย คิงตายอย่างนี้ก็ GG แล้วแหละนะฮะ ก็เป็นทีมที่แรงเหมือนกันนะ คือแรงมากนะ เขาเป็นตีหมู่ทั้งหมดอย่างนี้เนี่ย ปาดมาโยไหมโยขั้น2ไง เฮ้ย เอ้ยเพราะว่าเมอร์ลินเนี่ยมีเอกลักษณ์อยู่นะช่วยไว้อยู่ก็เลยไม่ได้ตาย เราก็ ตบหน่อยแล้วกัน ตบที่ตัวของเคียวนี่แหละไป ล้าง debuff มา พร้อมกับตีไปเลย2ใบ นี่ไงเราครึ่งหลอดอีกทีนึง นี่หูถ้าคิดที่ข้อนี่ตายเลยนะแต่ว่าไม่คิดไม่เป็นไร เคียว ulti ใส่ใคร ulti ใส่เมอร์ลินหรือเปล่า ulti ใส่เมอร์ลินชัวร์เพราะว่าเป็น bot ตาที่2เป็น bot นะฮะ bot เยอะเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรเมอร์ลินตายไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีตัวเป้งอยู่ยังไงล่ะเรามีตัวของทราเมลอยู่ ปาดมาปาดมาปาดมาเยอะๆปาดมาเยอะๆ stack จะได้เพิ่ม มาดูกันว่า damage ulti ของทราเมลของเราจะแรงขนาดไหนไป เปิด buff มาก่อนล้าง debuff ของเคียวแล้วก็นี่เลย แสงศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับ ulti ไปสึนามิมหาสมุทรในตำนาน สึนามิ
一掃してあげる。
ป้าบ 430,000ไอเซลดิสเกือบตายนะโอ้โหโคตรแรงเซลดิสบอกว่าอะไรกันครับเนี่ยแรงเกิน อ่ะตีมาตีมา ตีมาตีมา ลาก่อนนะ ไป อีกคุยโย ไป เรียบร้อย ตัวแตก จีจีตาที่2
これくらいにしましょう。
อ่ะโอเคมานี่ก็คือแบบชั้นสูงนะแบบจัดอันดับเลย top 100เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะชนะกี่ตานะครับใน 2-3 ตานี้กับทีมใหม่นะไม่ใช่ทีมนะละทีมใหม่ขอลองตัวของดัตมืดบ้างเพราะเมื่อกี้ลองเมอร์ลินไปแล้วไงก็ถือว่าแรงนะถือว่าแรงเมอร์ลินก็ถือว่าแรงขึ้นมานิดนึงแต่ว่าทีมเนี่ยคือถึกอยู่นะซึ่งโหมด top 100เนี่ยก็คือว่าอีกฝ่ายจะกินอาหารได้นะครับ bot กินอาหารได้แต่ว่าเรากินไม่ได้ก็เป็นข้อเสียเปรียบนิดนึง แต่คือด้วยที่พลังต่อสู้เรา 290,000 เนี่ยผมว่าน่าจะสู้ได้อยู่นะครับน่าจะเปิดก่อนอีกฝ่ายได้อยู่ถ้าเจอคนนะ ตาแรกของจัดอันดับนะกับตาที่3ของคลิปนี้มาดูกันว่าเจอกับทีมอะไรตาที่3นี้น่ะเป็นทีมของฟูคิงโอเคฟูคิงเหมือน 4K หรือเปล่า เจอบอทแล้วคือกินอาหารเปิดก่อนมาด้วยนะ ก็จะเลินดีครับอย่างนี้นะ รวมการ์ดของโกเทอร์มานะฮะแล้วก็เลื่อนการ์ดหมู่มาเลยพร้อมกับเคียวก็ตีมา ตีมาตีมา โอเคมาถึงตาของเราแล้วแล้วก็ขอล้าง debuff ที่เคียวไปก่อนนะแล้วก็เปิด buff ทราเมลมาพร้อมกับนี่เลยดัตมืด เราก็จะตีไปที่ตัวของไอเคียวแล้วกัน buff มา ลมหายใจแห่งพรพร้อมกับนี่เลย buff ต่อแสงศักดิ์สิทธิ์ไม่ทับกันด้วยแล้วก็ฟาดหน้าหน่อยสินี่ไงเรา <laughs> 203,000อีกฝ่ายนี่คือเบิ่มเบิ่มอ่ะเกือบแตก bot เหรอครับนี่คือ bot ใช่ไหมพลังต่อสู้เยอะเกินกินอาหารมาหรือเปล่า ตีมาที่ทราเมลตีมา
今度こそ守ってみせる。
แล้วคือทราเมลเนี่ยยิ่งโดนตีทีมยิ่งเก่งด้วยนะ เบิ่ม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 อีโก้ว่ะอีโก้มีหรือเปล่าคิง อีโก้มีหรือเปล่าคิงโอ้โหทราเมลตายเลยนะ ถือว่าแรงโคตร อ่ะมาทราเมลตายเลยอย่างนี้มันก็อย่างชอบสิครับมันก็อย่างชอบสิครับเราก็ไปเจาะเกราะพร้อมกับตีหมู่อีกครั้งหนึ่ง ตีไปก่อนหนึ่งทีขำๆพร้อมกับเจาะเกราะไปเลย ดัดมืดหมุนสังหาร โอร่า แล้วก็มา
スティグマを勝利へ導く。
ใช้ตัวของมาร์กาเร็ต ปาด ก็เรียบร้อยแล้วเคียวเนี่ยเคียวก็ตายเหมือนกันเลยนะ ulti มาร์กาเร็ตมาแล้วด้วย มา ก็ ผมว่านะไอ้ทราเมลเนี่ยเอาจริงๆนะถามว่าถึกไหมมันก็ไม่ค่อยถึกขนาดนั้นนะ ผมว่าไม่ค่อยถึกมากนะนอกจากว่าจะเล่นทีมของนางฟ้าที่มีตัวของอลิซาเบธนางฟ้าอันนั้นคือถึกนะครับแต่คือถ้าเล่นแบบ ทีมหลากหลายอย่างเงี้ยผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะทราเมล มาโอเคน่าจะปิดฉากอีกฝ่ายได้แล้วล่ะอ่ะแล้วก็เจาะเกาะไป ulti ใส่คิงนะฮะแล้วก็ป๋า ฟาดไป โอร่า พร้อมกับนี่เลยมาร์กาเร็ต ulti เบิ่มๆหน่อย ulti เบิ่มๆหน่อยเปิดแกน warp แล้วก็ตุ๊บไปตุ๊บ <laughs> 260,000พร้อมกับนี่ไงป๋า นี่ไงเราตีไปที่โกเทอร์สิ มา โกเทอร์ใช่ไหมลูก ulti มาเลยโกเทอร์ คิดว่าน่าจะไม่แรงนะ ulti เลื่อนขั้นมาแล้วก็ ulti มา
映像ジャスティフォル
จัสติโฟ
第一形態。
ยังไงล่ะฮะยังไงล่ะฮะยังไม่ตายไงผมยังไม่ตายไงอีกฝ่ายเนี่ยตายชัวร์ ใช้ป่านะฟาดที่โกเทอร์นะแล้วก็มาร์กาเร็ต buff ไปพร้อมกับดัตมืด ฟาดไปเลย เลื่อนขั้นใช่ไหมเราน่ะ
やはりこの器は上物。
ลงมาแจ้งพรมา buff มา buff damage มาหน่อย แล้วก็ตีเดี่ยวไปเบิ่มเบิ่ม ตีเดี่ยวไปเบิ่มเบิ่มไม่ critical ด้วยแต่ว่า130,000นะฮะ เหลือสดิตตัวเดียวและอาการก็ไม่ค่อยดีและสดิตตัวเดียว ไม่น่าจะรอดในตาแรกนี่ก็น่า GG บอทเลยนะ ตีมาร์กาเร็ตมาตีไม่เข้าหรอก เพราะว่าทีมผมถึกมากๆก็ลาก่อนนะเซลดิสนะ สุดหล่อของจานหมีไป GG ซูเปอร์โนวาผัดไทยไปก่อน1ทีแล้วก็ขั้น3ของมาร์กาเร็ต
スグマを勝利へ導く。
ดาบศักดิ์สิทธิ์ปิดฉากหน่อยสิตายไหมเรียบร้อย ลาก่อย หูแล้วดูของเทพนี่คืออย่างสวยนะของมาร์กาเร็ต
魔力がみなぎ
มาตาที่ 4 หรือว่าตาที่ 2 ของจัดอันดับ มาเลย เจอกับทีมของคิงอีกแล้วนะ โอ้โห แล้วคือโดนเปิดก่อน เปิดก่อนแบบอีโก้ไม่มีว่ะ เจอกับบอทรัวๆเลยนะ แต่เป็นบอทที่เปิดก่อนยับยับรวมการ์ดโกเทอร์อีกแล้วเลื่อนขั้นหมู่มา แล้วก็ต่อยเคียว pattern เดิมๆบอท pattern เดิมๆถ้ายิ่งฟาดมาหมู่มาก็ยิ่งเก่งขึ้นอ่ะทีมผมอ่ะ เอาดิ เราก็ buff มาร์กาเร็ตไปเลยนะ เพราะว่าจะล้าง debuff ด้วยไง แล้วก็ไปตีไป ตีที่คิงไปนะฮะแต่จริงคือจัดการเคียวก็ได้นะ แต่ว่าไม่ เราจะตีที่คิง ล้าง debuff ไปเรามาแจ้งพร พร้อมกับตีเดียว ที่ไอ้คิงเนี่ย นี่ไงเราพร้อมกับทราเมล ลูดหน่อยสิ ลูด 54,000ไม่ค่อยแรงมากแต่ก็ได้อยู่มา โอ้โหรอบนี้การ์ดดัดมืดนี่คือขึ้นโกงจัด เดี๋ยวขอ buff ที่ไอตัวทราเมลเลยกันนะ ถ้ายังอยู่รอดนะ มาเอาวะ
今度こそ守ってみせる。
เอาวะ ตายไหมล่ะ เห็นปะ
行こう、シャスティフォル。
อีโก้ไม่มีว่ะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งว่ะ เป็นไง ยังไม่ตาย ผมยังไม่ตาย เราก็ buff ที่ทราเมลเลยแล้วกัน แล้วก็ buff ทราเมลมาเลย แล้วก็นี่ไงล่ะ แล้วก็เจาะเกราะไป2เท่า พร้อมกับตีไปที่ไอ้คิงต่อนะฮะ เรายังไม่ยอมแพ้ อ่ะ เปิด buff มา แล้วก็เจาะเกราะไป โอทรานี่แล้วเจ็บๆพร้อมกับฟาดไป ฟาดหน้าหน่อยสิ นี่คือ buff ทราเมลมันแรงโคตรนะฮะ buff ให้กับดัตมืดอ่ะโคตรแรง <laughs> ตีคิงทีเดียวหายเลยนะฮะ มายังไงอีกฝ่ายรวมการ์ดอีกแล้วปะเนี่ยเคียวก็ตียับเหมือนกันนะ ตายแต่ว่าไม่เป็นไรมันสายเกินไปแล้วแหละเพราะว่า ulti เรามาแล้วยังไงล่ะ มาเลย โย โยมาสิก็ปิดฉากแล้วแหละนะตาหน้าน่าจะ GG นะ ลาก่อนนะ ไปจอกเกราะอีก2ใบก็ลาก่อน ulti ไป ทำลายมันทิ้งทั้งหมดนี่ไงเรา50,000 510,000แล้วก็ พลังหมุนสังหารเบิ่มเบิ่ม หมุนสังหารเบิ่มเบิ่ม คือแบบ มันแรงจริงนะฮะ buff ของทราเมลบวกกับ buff มาร์กาเร็ตเนี่ยโคตรแรงเลย แต่ข้อเสียอย่างที่บอกไปแหละว่าทราเมลมันเป็นตัวที่ไม่ถึกนะเห็นว่ามันฟื้นฟูเลือดอย่างนั้นบ่อยๆอ่ะตัวมันไม่ถึกนะฮะก็นี่แหละก็ตามนั้น โอเควันนี้ก็ลงให้ดู4ตาแล้วกันนะเป็นไงกันบ้างนะตัวทราเมลตัวนี้ถ้าถามถึงว่าตัวมันเก่งไหมเนี่ยผมว่าตัวมันก็เก่งนะแต่ว่ามันเป็นสาย sup ที่เก่งถ้าเป็น damage เนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยแรงไม่แรงเลยดีกว่าต้องเป็นสาย sup นะคือในทีมต้องมี damage อย่างน้อย1ตัวก่อนหรือว่าจะเล่นทีม full นางฟ้าก็ได้ คะแนนผมก็ขอให้สัก7เต็ม10แล้วกันนะครับ7เต็ม10นะฮะหรือว่า8เต็ม10เลยก็ได้ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ทีมเนี่ยมีความแรงแต่ตัวไม่ถึกนี่คือข้อเสีย นะโอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีผม